สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้เช้าวันที่ 3 นะคะ 3 สิงหาคม 2566 แล้วเนาะค่ะแม่เพ็ญก็อยู่ที่หน้าบ้านเนาะค่ะน้ำหมากนอดค่ะ เป็นหมากบักหลาย อยู่ไทยเขาเจ้าเอิ้นหมากอีหยังค่ะอยู่นี่อยู่พี้เขาเจ้าเอิ้นหมากนอดเนาะ หมากนอดหมากนอด กินสมเนาะนี่ค่ะ อยู่ที่หน้าบ้านเนาะฝนตกทุกวันเลยแม่เพ็ญบ่ได้ออกไปไสเลยค่ะ นี่ค่ะ ว่าจะเข้าไปซอยงานขาวดำเนาะค่ะนี่ค่ะ อยู่ทางหลังนี่เนาะอยู่ย่างเข้าไปนี่หน่อยนึงก็แม่นเนาะ จะว่าจะเข้าไปซอยงานขาวดำเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นจะส่งสการเนาะ อยู่ลาวเขาเจ้าเอิ้นส่งสการ นี่ค่ะนั่นจะเป็นร้านขายผักเนาะ ร้านขายผักขายอาหารสดเนาะมีเนื้อมีอีหยังมีผักเนาะ แล้วทางใต้นั่นจะเป็นร้านขายของ ส่งเนาะแต่ว่าเมื่อก่อนเพิ่นจะสูงก่อนทางเนาะตั้งแต่เขาเจ้ามาเฮ็ดทางใหม่เพิ่นเลยต่ำก่อนทางค่ะบ้านเพิ่นเนาะ นี่จะเป็นบ้านพี่สาวขายของชำคือกันขายของชำน้อยๆพอได้ ขายปลีกขายย่อยเนาะ นี่ค่ะ บ้านแม่เพ็ญเนาะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางหลักเส้นทางหลวงเนาะจาก เชียงแมนหลวงพระบางไปหา จังหวัดน่านเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC เข้าไปเบิ่งน้องคำแพงก่อนกำลังเฮ็ดหยังน้ออยู่ในบ้านเนาะค่ะ ฝนตกทุกมื้อเลยเนาะค่ะ อยู่ไทยก็ตกคุมื้อเนาะพี่พาดก็ว่าพี่อยู่พุ่นก็ตกทุกมื้อ3-4มื้อแล้วยังบ่เซาอยู่เนาะอยู่นี่ก็ตกแน่หยุดแน่ค่ะเนาะ ตกแน่หยุดแน่เนาะ นี่ค่ะ บ้านแม่เพ็ญจะหลายคนเนาะค่ะ เพราะว่า กลางวันมาเอื้อยจะมาเล่นอยู่นี่พาลูกมาเล่นอยู่นี่ นั่นก็น้องไผ่เจลูกมีแต่คนลูกน้อยทั้งนั้น มีแต่คนลูกน้อย จ๊ะเอ๋ตัวเล็ก ตัวเล็ก เฮ็ดหยังอยู่ หืมเว้ย หมาน้อยเอ้ย ได้2 เดือน แล้ว เอื้อยปุทัดเพ็ญเองค่ะเนาะ เนี่ยหาวใส่ คำแพงทำอะไรอยู่มาหวัดดีจ้า FC ดำ หวัดดีจ้า FC ก่อนลูกเร็วพักกันนอนอันนี้ก็หลานลูกเอื้อย น้องสาว น้องสาวน้ำฝนอันนี้นะคนนี้นะแพรวสบายดีแน่ พี่ฝนมี FC แล้วเด้อ เออ คนนี้จะเป็นน้องสาวน้ำฝนเนาะ อันนี้จะเป็นลูกของน้องชายนะ นุ้งนิ้ง สบายดี FC หน่อย
สบายดี
เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อชุดนักเรียนแล้วนะ คำแพง สบายดีไหม FC ถามไม่เห็นคำแพงหลายวันเลย อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย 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 มีเพื่อนเยอะ ต้นกล้า สบายดี FC ลูก สบายดี เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อชุดนักเรียนแล้วแม่ก็จะกลับบ้านแล้ว อีหยังล่ะ เออ มี FC ถามว่า พ่อแม่น้องน้ำฝนอยู่ไส นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้องน้ำฝน
นะ สบายดี
นี่ค่ะ มี FC ถามหาว่าพ่อแม่น้องน้ำฝนคนไหนว่าซั่น นี่แหละคนนี้แหละเนาะ นี่จะเป็นแม่ของน้ำฝนที่ไปอยู่กับแม่เพ็ญเนาะ นี่จะเป็นน้องของน้ำฝน เพิ่งเกิดจ้า น้ำฝนยังบ่เห็นหน้าน้องเลย ยังบ่ได้มาเห็นหน้าน้องจักเทื่อเลยจ้า เนาะ
โอ้ย โอ้ย
เอา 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 นี่
เออ
แต่ช่าง
หวัดดีเด้ หวัดดีเด้
จ้า
สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดีแล้ว เอาจูบอันนั้นก็ได้ อันนั้นนักจูบอย่างเดียว จูบเอา จูบเอา <laughs> เนาะ คำแพงเนาะ คำแพง
เออ
เนี่ย นี่ค่ะ
ดีใจเลย
มีแต่ เอ้ย สวย สวยมาก ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย เอาสอบแม่ ไปดูน้องแล้ว คุยกับน้องแล้ว แม่จะพา FC มาเบิ่งตัวเลขนำกันจ้า
คุยกับน้องแล้ว
ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเนาะ ครอบครัวตัวยุ่งค่ะ อยู่นี่คือกันหลายคนเนาะ วุ่นวายหลายคนจ้าเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
เออ พี่น้องหลายคนก็ประมาณนี้เนาะค่ะ นั่นน่ะยิ้มคุย 2 เดือนเองเนาะ คุยเก่งว่าซั่น บ่ต้องมาเบิ่งดอก สิเฮ็ดงานแล้ว <laughs> วันนี้ พอน้องน้ำฝนไปทำงานเนาะ ไปเป็นทหาร พ่อของน้องน้ำฝนเป็นทหารเนาะ ขึ้นไป เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ เบิ่งข้างนอกเอาเสียงดัง เด็กๆน้อยเขาเจ้าหลายคนเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งตัวเลขของหมู่บ้านนี่กันก่อนเนาะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาเนาะ ให้มา 9 กับ 2 เข้าตัวรูด 9 เนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าจ้าเนาะ ส่วนของเซียนนาดีเนาะ ของเซียนนาดี ให้มา 1 กับ 2 บ่เข้าเนาะค่ะ ตัวรูดก็บ่เข้าเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวฮานอยเนาะ ฮานอยของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ให้มา 7 กับ 6 เนาะ เข้าที่ 7 แล้วก็เข้าที่ 6 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาเต็มที่เนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่เพิ่นก็ให้เข้าเนาะ 73 เนาะ ปกติเนาะ ส่วนตัววิ่ง ตัวประกบมาด้วยกันอีกแล้วเนาะ 82 เนาะค่ะ 89 เนาะ ตัวประกบของเพิ่นจะมักมาด้วยกันเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ส่วนของน้องมีนาให้มา 1 กับ 5 ตัวรูดฮานอยเนาะค่ะ เข้าที่ 5 เนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอย ให้มา 7 กับ 0 7 กับ 0 เข้าที่ 0 แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ปกติรูด 1 กับ 4 บ่เข้า ฮานอย VIP รูด 7 กับ 0 บ่เข้าเนาะค่ะ จ้า บ่เข้าเนาะ เอามาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ นี่จ้า แนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2566 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพเนาะ นอยพิเศษรูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 92 95 22 25 เนาะค่ะ ส่วนนอยปกติรูด 2 กับ 5 จับคู่ให้ 26 29 56 59 ส่วนนอย VIP รูด 2 กับ 5 จับคู่ให้ 23 26 53 56 เนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ แนวทางของตาปากน้ำโพเนาะ กลับมาต่อของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ วันนี้วิ่งรูดแม่นๆ ของอาจารย์ไสวให้มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ บนล่างนะคะ แนวทางฮานอยวิ่งรูดแม่นๆ ของอาจารย์ไสวให้มาบนล่างมื้อนี้เนาะ ให้มา 2 กับ 1 นะคะ ตัวประกบก็มี 1 มี 3 มี 4 มี 8 มี 6 เนาะค่ะ ส่วนเลขมักเลขส่วนตัวของเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมัก นี่ค่ะ 326 เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ 26 36 23 เนาะค่ะ เพิ่นว่าระวัง 66 เด้อเนาะ นี่ค่ะ 66 นำเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวเข้ามา 3 วันแล้วเนาะ จับคู่ให้เข้ามา 3 มื้อแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 ว่าจะเข้าบ่ เอาลุ้นไปนำกันจ้าเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ซื้อตามเนาะ แม่เพ็ญถ้าแม่เพ็ญซื้อตาม อุ้ย แต่ว่าแม่เพ็ญบ่มีดวงเนาะ แม่เพ็ญกลับไปไทยก่อน แม่เพ็ญจะไปเปิดดวงกับปู่ 40 ก่อนนะ พี่ประหัส ให้พี่ประหัสพาไปเนาะ ไปเปิดดวงแล้วก็ไปทำบุญพร้อมเนาะ นี่ค่ะ มาต่อของน้องมีนาจ้า ฮานอยรูด 4 กับ 8 เนาะค่ะ ฮานอยรูด 4 กับ 8 เจาะ 48 40 47 82 87 ส่วนเลขสามตัวก็มี 478 687 แล้วก็ 147 แล้วก็ 890 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของน้องมีนาเนาะค่ะ รูด 4 กับ 8 เจาะ 48 40 47 82 87 เนาะค่ะ ส่วน 3 ตัวก็มี 478 687 แล้วก็ 16 147 แล้วก็ 890 เนาะค่ะ ตามนี้เนาะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ เรียงสวยๆ ให้แคปหน้าจอเด้อจ้า เพ่นจะเรียงสวยๆ งามๆ ให้ FC แคปหน้าจอนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางวิ่งรูดฮานอยแม่นๆ ของสามอาจารย์สามเซียนเนาะค่ะ ก็คือของตาปากน้ำโพ ของอาจารย์ไสว แล้วก็น้องมีนาเนาะค่ะ แนวทางแม่นๆ ฮานอยทุกๆ วันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องคำแพง channel ให้ด้วยเด้อจ้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีวิวเนาะค่ะ ฝากด้วยเด้อค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมฝากบ้าน ฝากร้านตำไทยตำลาวที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยเด้อค่ะเนาะค่ะ จะสั่งตำไทยตำลาวสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาจ้าเนาะ นี่ค่ะ อยู่ที่หน้าบ้านเนาะค่ะ เสียงรถจะดังเนาะ เพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมาเนาะค่ะ หลายค่ะ อยู่ในเฮือนก็เด็กน้อยหลายเนาะค่ะ ก็จะเสียงดังแน่เนาะ วุ่นวายแน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงฝนรินเนาะค่ะ ระวังเด้อค่ะ ไข้เลือดออกเนาะค่ะ ยุงลายเนาะ ค่ะ เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า